โอเคครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบผม THERacheN นะครับผมทุกคน วันนี้นะครับก็คือผมจะมีอา trick มาบอกนะครับ trick ก็คือเก็บกบดำนะครับ ให้ครบยี่สิบตัวนะครับ ภายในประมาณสามสี่เดือนนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมทุกคนก่อนจะไปรับชมนะครับผมใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมแพ็กเกจราคาถูกนะครับ ก็เติมร้านนี้ได้เลยครับผมร้าน BankBank SHOP นะครับอ่าใครที่อยากเติมแพ็กเกจราคาถูกรูบี้ราคาถูกนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะลิงก์ร้านเดี๋ยวผมทิ้งให้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมทุกคนโอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบผม THERacheN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็คือผมจะมาบอก trick นะครับผมก็คือเก็บกบดำให้ครบยี่สิบตัวนะครับผมภายในสามเดือนนะครับโดยที่ไม่เติมสักบาทนะครับผมอันนี้แบบไม่เติมสักบาทเลยนะแบบเก็บกบดำให้ครบยี่สิบตัวนะครับกบดำคืออะไรนะครับก็คือเป็นกบนะครับผมที่เอาไว้มาตีบวกนะก็คือแบบอ่านี่นะกบดำแปดดาวนะครับผมก็สามารถเอาไว้ตีบวก ranger ได้นะครับให้มันเป็นร่าง max อะไรแบบนี้นะครับให้มันเป็นอ่าเลเวล max เลเวลตันอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยที่จะทำให้ ranger แต่ละตัวเนี่ยเป็นเลเวลตันใช่ไหมก็ต้องใช้กบอ่ากบดำนะครับผมถ้าเป็นร่างธรรมดานะก็ใช้กบดำนะครับผมถ้าเป็นท่าธรรมดานะครับใช้กบดำประมาณอ่าใช้ยี่สิบตัวนะครับผมยี่สิบตัวนะแล้วก็คือแบบอ่าแบบไม่เติมเลยเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่าบากิเนี่ยตอนนี้ผมผมตีบวกไปสิบเก้าตัวแล้วนะครับผมก็อีกตัวเดียวนะครับบากิผมก็จะ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตัว max ก็จะมีเนี่ยแบบนี้นะครับที่มันจะมีออร่าแสงที่เป็นแบบอ่าชมพูเข้มๆอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นร่าง hyper นะครับผมทุกคนแต่อันนี้เป็นร่าง ultra นะครับตอนนี้ผมใช้ร่าง ultra อยู่นะเดี๋ยวอ่า trick ที่จะมาบอกนะครับผมทุกคน trick ที่จะมาบอกนะครับก็คืออ่าสามเดือนเนี่ยนะครับ login นะครับผม login อ่า login ทุกเดือนเนี่ยมันจะได้กบดำใช่ไหมทุกคนเออมันจะได้กบดำใช่ไหมทุกคนนะครับก็อ่าตีไปเป็นสามตัวแล้วกันนะเออเพราะว่าสามเดือนนะครับผมแล้วก็ในทางด้านของ stat วิ่งนะครับอ่าใครที่แบบมีขนนกเยอะๆวิ่งเยอะๆเนี่ยนะครับก็แนะนำให้วิ่งติด top หมื่นนะครับผมก็คืออ่า ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ค่อยวิ่งอยู่นะแต่สำหรับคนที่มีเวลาหรือว่าขนนกเยอะๆนะครับผมก็แนะนำวิ่ง top หมื่นเลยนะได้กบดำหนึ่งตัวนะครับผมหรือว่าอ่าใครที่ขยันขนนกเยอะก็สองตัวสามตัวไปเลยนะครับผมทุกคนต่อมานะครับผมสำหรับคนที่อ่ามันจะมีภารกิจตรงนี้นะแบบอ่าเดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนกันยายนอ่ะที่เป็นครบรอบ แปดจุดห้า ปีนะก็คือมันแจกกบดำกบ hyper เยอะมากนะนี่นะครับก็คือใครที่แบบเปิดกาชาตั๋วแบบใช้ตั๋วได้นะครับแล้วก็อ่าทำให้เบียร์ทิปเป็น ranger อัปเกรดทั้งดุดอะไรประมาณนี้มั้งนะครับก็คือจะได้กบดำมาบีนะครับผมทุกคนจาก pass ด้วยนะผมจากบี pass นะครับผมก็คือเลเวลสามสิบเลยนะ pass ก็ได้ตัวหนึ่งนะผมหรือว่าใครจะเติม pass เนี่ยก็เติมได้นะได้ทั้งกบดำแล้วก็กบ hyper เลยนะครับผมทุกคนประมาณนี้แหละ แล้วก็ในทางด้านของแพ็กเกจนะครับผมหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเรือหนาเก้าดาวนะครับได้กบดำทั้งสองตัวนะครับผมกบลีโอนาร์ดแล้วก็กบอ่าเก้าดาวธรรมดานะครับผมทุกคนหรือว่าใครที่แบบเจาะจงจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็อ่านี่เลยนะครับโอกาสอ่าได้รับ ranger แปดดาวเก้าตัวนะครับก็คือมี อ่าแล้วอีกสามครั้งนะครับก็ได้กบดำแค่ตัวเดียวนะครับผมทุกคนอ่ะใครที่อยากเติมถูกๆก็เติมร้าน BankBank SHOP ได้เลยนะครับผมทุกคน หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็ ห้องทดลองครับผมห้องทดลองนะอ่าห้องทดลองนี่ตรงห้องทดลองรับตรงนี้นะครับผมก็คือมันจะรีใช่ไหมมันจะรีทุกวันนะครับรีรีทุกวันวันละครั้งนะครับผมรีไปแล้วนะก็ อ่ามันก็จะมีโอกาสได้คริสตัลระดับกลางนะครับที่เอ่อคริสตัลระดับกลางเนี่ยนะครับก็คือถ้าเรารีกระดานเนี่ยเราเจอกบดำ ultra เนี่ยนะครับก็คือแบบอาจจะคุ้มมากๆเลยนะครับผมมันจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับโดยใช้คริสตัลระดับกลางในการหมุนนะครับ อ่ะแล้วผมหมุนทำไมวะ โอเคครับผมก็ต่อมาก็เป็น stage ระดับยากนะครับผมทุกคนถ้าเล่นตั้งแต่ด่านที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อ่าหกด่านมันมีอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็คือแบบอ่ามันจะตีได้วันละหกครั้งใช่ไหมก็ก็คือมันจะอ่าถ้าผ่านผ่านหกครั้งเนี่ยในวันเดียวเนี่ยนะครับก็คือมันจะได้อ่าหกครั้งนะครับหกด่านต่อหนึ่งตัวนะครับผมก็คือ ได้อ่าถ้าเคลียร์เคลียร์ครบนะ ถ้าเคลียร์ครบด่านร้อยเนี่ยนะครับก็อ่าน่าจะได้ประมาณสิบกว่าตัวเลยนะทุกคนหรือว่าใครที่เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับผมนี่นี่มันจะมีตรงนี้นะก็คืออ่าถ้าตั้งใหม่เลยเนี่ยมันจะเก็บกบง่ายกว่าเลยนะทุกคนเนี่ยถ้าเคลียร์ด่านนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอ่าอยู่ไหนวะ เอ่อนี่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 ถ้าเคลียร์ด่านใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันยังไม่เป็นติ๊กถูกนะครับเราก็เคลียร์ไปเลยนะครับผมทุกคนก็เคลียร์ไปเลยนะถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยมันจะได้ของตามล่างด้านล่างนี้เลยนะกบดำแปดดาว นะครับผมทุกคนซึ่งถ้าเคลียร์เคลียร์ครบด่านสี่ร้อยสี่สี่เนี่ยมันได้ประมาณสิบ สิบตัวสิบเอ็ดตัวนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็อันนี้สำหรับคนเล่นใหม่นะครับผมทุกคนก็ได้กบดำตั๋วกาชาแล้วก็กบแดงกบแดงแปดดาวนะครับผมทุกคน ต่อมานะครับผมรางวัลจากหอคอยอานันต์ครับผมก็คือหอคอยเนี่ยนะครับมันเล่นได้วันละสามครั้งนะครับผมก็คือมันจำกัดแล้วแหละนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบอ่าเดือน อ่าหนึ่งเดือนรีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะผมแต่นี่แต่อ่าที่อัปเดตใหม่ก็คือเขาแบบจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน ก็คือ ถ้าเราเคลียร์ถึงหนึ่งร้อยนะครับถ้าเราเคลียร์หอคอยถึงหนึ่งร้อยเราก็จะได้กบดำเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมนับให้นะอ่าชั้นยี่สิบหก อ่าขอดูก่อนนะ ชั้นยี่สิบหกก็หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ เอ่อ แป๊บนึงขอนับใหม่หนึ่งสอง สามสี่ เอ่อห้านะครับหกหก เจ็ด แปด เก้าสิบ เออสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่เออนะครับ ก็คือถ้าเราเคลียร์ครบหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ ก็คือมันยากมากเลยนะ ก็ถ้าเราเคลียร์ครบเนี่ยมันจะได้สิบสี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวถ้าเป็นอ่า hyper เนี่ยเดี๋ยวผมแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ hyper ผมก็เก็บครบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำทีละคลิปไปนะครับผมทุกคน โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมผมขออนุญาต ปั้นบากิให้มัน max เลยละกันนะครับผมนี่ขาดอีกตัวเดียวพอดีครับผมจากบวกสิบเก้าก็จะกลายเป็น อ่ายี่สิบนะครับ แล้วก็จะตันนะครับผมทุกคน ผมใช้เวลาเก็บกบดำทั้งหมดสามเดือนนะ โดยไม่เติมเลยนะทุกคน ผมไม่ได้เติมเลยนะ เพราะว่าไม่มีตังค์เติม นะครับ อ่าก็ขอตีบวกแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคน ก็ตีบวกให้มันถึงเลเวลสองร้อยสิบนะ มันจะได้ max อ่า max แบบเต็มตัวเลยนะครับผมทุกคน นี่ยัดไปยัดไป นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไอ้ที่เดือนที่แล้วอ่ะนะครับ เดือนที่แล้วอ่ะอ่าที่เป็น แปดจุดห้า ปีอ่ะนะครับ เดือนกันยา ก็คือแจกกบดำเยอะมากนะ มีตาราง login พิเศษมีภารกิจให้ทำอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็เป็น Ultra Master Max แล้วนะครับผมสำหรับบากิของผมนะครับผมก็เปิดได้ใช่ไหม ก็คือเปิดได้ใช่ไหมเออ เปิดได้เดือนที่มันมาเลยนะ เปิดได้แค่ตัวนะครับผมโอลิเวอร์ไม่ได้นะอ่ะ ก็ max ไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับสำหรับบากิผมนะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคนใครที่อาเป็นสายเติมนะครับผมก็เติมอ่าหากบกันได้เลยนะครับผมทุกคนก็ อ่าเลมเอมิเลียเลมเอมิเลียนะครับ ก็คือผมไม่รู้นะว่าจะเอาหรือเปล่านะครับผมทุกคน อ่าขอดูก่อนนะ ลองตีพีวีละครั้งหนึ่งนะก็คือ ผมค่อยๆดันไปนะครับผมทุกคนก็ตีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ